يا الله يا رحمن يا رحيم.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขความสันตินะครับจงประสบแก่พี่น้องที่รับชมรายการสลามล้านนาช่วงมองสังคมมุสลิมล้านนาผ่านสถานีโทรทัศน์ยาตีมทีวีทีวีเพื่อศรัทธาชนนะครับก็ขอพี่น้องช่วยกันสนับสนุนนะครับเพื่อให้ทีวีศรัทธาชนนะครับได้อยู่กู้พี่น้องไปเมินๆนะครับผม
ครับ
ครับพี่น้องเราไม่ได้เจอกันหลายอาทิตย์นะครับ
ใช่ครับ
เนื่องจากภารกิจของทางสถานีโทรทัศน์นะครับค่อนข้างจะ
ใช่ครับใช่
มีมากนะครับเนื่องจากความเดือดร้อนของพี่น้อง
ใช่
หลายๆที่นะครับต้องการความช่วยเหลือนะครับก็เลยต้องงดรายการสลามล้านนาไปหลายอาทิตย์นะครับผม
ครับผมครับ
ครับวันนี้ทางเชียงใหม่เรานะครับก็มีข่าวคราวน่าสนใจหลายเรื่องราวนะครับผม
ครับ
งานหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องก็เป็นงานวิจัยชุมชนนะครับ
ครับ วิจัยชุมชน
ซึ่งสมาคมมุสลิมจังหวัดเชียงใหม่นะครับร่วมกับศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรนะครับจัดอบรมเชิงปฏิบัติการนะครับการเก็บข้อมูลในมิติมนุษยวิทยานะครับโดยระหว่างวันที่
ครับ
สิบสองถึงสิบสี่
ครับ
สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับที่ห้องประชุม
มัสยิดของบ้านฮอครับผมครับ
ครับประชิดของบ้านฮ่อนะครับห้องประชุมชั้นสี่นะครับผม
ครับผมครับ
ก็กิจกรรมของโครงการนะครับก็คือความรู้แบบการวิจัยชุมชนนะครับเจ็ดข้อด้วยกันนะครับแบ่งเป็นทีมโรงงานในพื้นที่นะครับ
ครับผมครับ ครับผม
เริ่มในส่วนของงานวิจัยชุมชนงานเจ็ดชิ้นนะครับ
ครับผมครับ
มันพอจะมีอย่างไรครับพอจะพูดได้ครับผม
ครับ ก็ประกอบด้วยหนึ่งแผนที่เดินดินเนาะอ่างเคยย่าโครงสร้างองค์กรชุมชน ระบบสุขภาพชุมชน
ครับ
ปฏิทินชุมชนประวัติศาสตร์ชุมชน และก็ประวัติของคนมีชีวิตครับผมครับประวัติที่มีชีวิตครับเนาะ
ครับและไอ้เรื่องราวพวกนี้มันจำเป็นกับสังคมชุมชนอย่างไรครับผม
โอ้เรื่องราวเหล่านี้เหมือนสบายเสมือนบันไดขั้นแรกครับผมเนาะเป็นแหล่งข้อมูลเป็นแหล่งรวบรวมเป็นแหล่งอะไรอย่างที่เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวเป็นทุนในของชุมชนได้อย่างมากมายนะครับ
ครับผม ครับสำคัญครับวันนี้นะหากว่าชุมชนเรานะครับ
อืม อืม
เขามีงานวิจัยนะครับ
ครับ
ของตัวเก่าแล้วครับพวกเขาอาจจะค้นพบสิ่งที่คนอื่นไม่สามารถจะพบได้ในชุมชนนะครับ
ใช่ครับ
ชุมชนมีความรู้กับสิ่งแวดล้อมรอบตัวของพวกเขาเป็นอย่างดีซึ่งผู้มีอำนาจตัดสินใจและผู้วางแผนอาจรู้ได้นะครับ
ครับ อืม ครับ
บางทีมันมีคนนอกนะครับมาวางแผนให้เรานะครับเนาะ
<laughs> ครับครับ
หลายครั้งเรามาก็บอกว่าที่โครงการนี้เหมาะสำหรับที่ที่เนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เข้าใจปัญหาของชุมชนนะครับ
ครับ
การทำวิจัยช่วยสร้างความมั่นใจในความรู้และแนวคิดของชุมชนเสริมสร้างความสามัคคีการตรวจสอบและความรับผิดชอบระหว่างสมาชิกของชุมชนรวมทั้งเกิดการเรียนรู้ทักษะที่จำเป็นสำหรับการขับเคลื่อนชุมชนงานนี้แหละครับมี
ครับ
สำคัญนะไอ้เลยครับผมเพราะว่า
ใช่ครับ
ในเรื่องของถ้ามีข้อมูลนะครับมันมีข้อมูลมันมีชัยไปเกิดเนี่ยนะครับรู้เขารู้เขาคือหกสิบครั้งชนะสิบครั้ง
ถูกต้องครับผมครับ
นะครับผมโอเคถ้าว่า
<laughs> ครับ
วันนี้ ในพื้นที่เขามีข้อมูลเลยเขารู้จักใครเลย
มีรู้ความต้องการครับผมอืม
โดยเฉพาะในเรื่องของแผนผังเครือญาตินะเลยบางทีเนี่ยเราไป
ครับ
เอามาลองลองไปไล่ดูแผนผังเครือญาตินะครับ
ครับครับ
ที่โยงไปโยงมาเป็นญาติสนิทมิตรสหายกันหมดเลย
ใช่ใช่
มันก็จะทำให้คนรุ่นหลังๆผมว่าอ๋ออันนี้จริงๆแล้วเป็นญาติเรา
ครับ ใช่ใช่
มันจะเกิดความพักความสามัคคีกัน
ครับผม
นะครับซึ่งเป็นอย่างที่น่าสนใจมากนะครับผมก็อยากจะฝากคือชุมชนพี่น้องมุสลิมในพื้นที่
ครับผม อืม
ทุกๆพื้นที่นะครับเอาลองมาทำวิจัยชุมชนเราค้นหาปัญหาจุดแข็งจุดอ่อน
ครับ ครับ
โอกาสนะครับอุปสรรคของชุมชนเราว่ามีอย่างพ้องนะครับผม
ในส่วนของพื้นที่เป็นที่เดินดินครับน้อยตัวครับผมมันจะทำให้เกิดความทรงจำนะเกิดความปฏิสัมพันธ์เนาะเกิดการรับรู้รับทราบข่าวข่าวปัญหาความต้องการอย่างใกล้ชิดและอย่างแปลว่าเข้าถึงข้อหาได้ข้อมูลอย่างตรงจุดตรงประเด็นครับผมครับ
ครับ ครับ ครับผมก็น่าน่าน่าส่งเสริมนะครับครับ
อืม ครับครับครับ
ครับพี่น้องครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเนาะทางสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้มีโอกาส
ครับ
เป็นเจ้าภาพนะครับในการต้อนรับพี่น้องมุสลิมนะครับชาติพันธุ์ม้งนะครับ
อืม
พี่น้องที่อยู่ในประเทศลาวนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นมุสลิมใหม่นะครับก็เข้ามาอบรมนะครับเข้ามาอบรม
อืม
เรียนรู้วิถีอิสลามนะครับแล้วก็เหมือนกับทัศนศึกษาดูงานแล้วก็เข้ามาอบรมตัวที่สถาบันเรียนรู้อิสลามเอาไปดูบรรยากาศครับเอาในงานนี้นะครับไปเลยครับมันมีพี่น้องชาติพันธุ์ม้งนะครับมาเข้ารับอิสลามหนึ่งท่านนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ มาชาอัลลอฮ์
เอาไปดูบรรยากาศนะครับว่าที่สถาบันเรียนรู้มันมีบรรยากาศเช่นใดบ้างนะครับเอาไปชมครับผม
ครับรับชมครับ
ในสังคมโลกแท้จริงแล้วหามีพรมแดนไม่เรื่องมนุษย์ทุกคนเป็นพี่น้องกันเป็นผู้ที่มีบิดามารดาเดียวกันในความเชื่อของศาสนาที่มีพระผู้เป็นเจ้า เมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาทางสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ได้มีโอกาสต้อนรับพี่น้องมุสลิมใหม่จากประเทศลาวเพื่อมาอบรมเข้าค่ายและเรียนรู้อิสลามพร้อมกับการใช้ชีวิตในวิถีอิสลามณสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ด้วยการเข้ามาของน้องๆในครั้งนี้ทำให้เราได้เห็นความโปรดปรานจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่คือพวกเขาทุกคนได้รับใช้งานศาสนาของพระองค์ไม่ใช่เฉพาะผู้สนใจอิสลามในประเทศไทยเท่านั้นแต่ยังได้ เป็นประโยชน์กับพี่น้องในประเทศใกล้เคียง การมาของพี่น้องจากประเทศลาวเป็นสิ่งที่ดีงามยิ่งโดยมีพี่น้องชาติพันธุ์ม้งมาเข้ารับนับถือศาสนาอิสลามในครั้งนี้อันเป็นสิ่งที่สร้างความปิติยินดียิ่งสำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
ชื่อชาญชัยวิสุทธิ์พงษ์กมลชื่อเล่นชื่อชาญนะครับ ผมเป็นคนชนเผ่าม้ง ก่อนหน้านี้ผมไม่เคยรู้ว่าม้งเขาเขารับอิสลามนะ ผมอยู่ไม่ริม แล้ว ผมคิดว่าผมจะเข้าอิสลามเนี่ยผมก็มโนไปเองว่าผมคงเป็นคนแรก <laughs> คนแรกม้งคนแรกที่เข้ารับอิสลามแต่พอผมเจออาจารย์อาจารย์บอกไม่ใช่ วันนี้ มี คนที่เขามาจากฝั่งลาวเป็นม้งผมก็เลย เอางั้นเหรอครับงั้นแสดงว่าผมไม่ใช่ม้งคนคนแรกแล้วสิ สาเหตุที่ผมเข้ารับอิสลามมัน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบผมอยากจะปลีกปลีกแยกปลีกหนีจากวัฒนธรรมเดิมๆอย่างเดียว แล้วผมก็มานั่งคิดนึกถึงอิสลาม ศาสนาที่ใครๆเขาก็บอกว่า เป็นศาสนาที่โหดร้าย แล้วผมก็มานั่งนึกเออ ไอ้ที่เขาว่าโหดร้ายเนี่ยเรายังไม่เคยเข้าไปสัมผัสในสังคมของเขาแต่เราเห็นแต่ในสื่อเท่านั้น แล้วจริงๆถ้าเราเข้าไปอยู่ในนั้นอ่ะ อารมณ์มันจะเป็นแบบนั้นไหม แล้วเรานึกคิดนึกภาพ เอ่อเหตุการณ์ต่างๆด้วยด้วยด้วยหัวใจที่แบบ ไม่มีอคตินะครับเราจะเริ่มเห็นว่าอ๋อจริงๆนี่คือมันเป็นแบบนี้แบบนี้ผมก็เลย คิดว่ามันน่าจะเป็นเส้นทางที่ผมจะต้องเดิน ถ้าผมช้ากว่านี้ถ้าผมช้ากว่านี้แล้วแบบ อย่างที่ผมว่าก็คือถ้าวันนี้วันพรุ่งนี้ผมตายไปอ่ะแล้วตายไปโดยที่แบบ ผมรู้ว่าอิสลามนั้นมันคือเส้นทางที่ใช่แต่ผมก็ยังไม่เดินไปหา ผมตายไปคือผมอยู่ในความเคว้งคว้างที่แบบ คือมันมันมันน่าเสียดายนะครับมันน่าเสียดายมากเพราะฉะนั้นผมจึงไม่ลังเลที่วันนี้ผมจะตัดสินใจเข้าเข้ามารับอิสลาม ครับ
ฮิดายัตทางนำที่พระผู้เป็นเจ้ามอบให้ถือเป็นของขวัญนั้นยิ่งใหญ่ที่ยากจะผ่านพบ หนทางที่เที่ยงตรงหนทางที่นำสู่ความสำเร็จแท้จริงแล้วอยู่บนพระประสงค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมีสิ่งใดเล่าที่จะยิ่งใหญ่เช่นนี้ขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนความดีแก่ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนในการเป็นสาเหตุแห่งฮิดายัตในครั้งนี้ ชุมพลศรีสมบัติรายงาน พี่น้องครับก็เป็นที่น่ายินดีนะครับที่เราได้พี่น้องนะครับชนเผ่านะครับมาเข้ารับนับถือศาสนาอิสลามที่ผมจะพาพี่น้องนะครับไปพูดคุยกับท่านอิหม่ามพันโทมนัสขันธมาศนะครับซึ่งเป็นท่านเป็นอิหม่ามมัสยิดอัลเราะห์มาท่าตอนนะครับท่านก็จะมาเล่าเรื่องราวนะครับประวัติความเป็นมาของมัสยิดนะครับการทำงานของมัสยิดของท่านว่า เป็นเช่นใดนะครับเราไปชมการพูดคุยกับท่านอิหม่ามมนัสขันธมาศนะครับเชิญรับชมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความเมตตาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแก่พี่น้องมุสลิมมุสลิมะทุกท่านนะครับ กับผมพันโทมนัสขันธมาศเป็นอิหม่ามมัสยิดอับรอมะท่าตอน ตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นหนึ่งเดียวของในจังหวัด ในอำเภอแม่อายนะครับคือความเป็นมา ของมัสยิดอัลรอมะท่าตอนเกิดจากการอพยพของชาวจีนยูนาน สี่ตระกูลที่อพยพมาอยู่ที่บ้านหมู่บ้านท่าตอนนะครับก็มี เล่า ก็มีสี่ตระกูลด้วยกันคือแซ่หลี นะครับ แซ่จาง แซ่ ก่อ แล้วก็แซ่หมานะครับมาตั้งรกรากเป็นชุมชนแรกที่มาจากเมืองจีนมาอยู่นี่อพยพบ้างก็เป็น ทหารมา บ้างก็เป็นพ่อค้า ก็มาค้าขายกันที่ ที่ท่าตอนนี้ที่ตำบลท่าตอน ก็ทั้งสี่ตระกูลเนี่ยคิดกันว่าเป็นอิสลามแล้วเราจะต้องมีสุเหร่าเพื่อปรึกษาหารือกันมาประชุมกัน ในการทำอิบาดะห์ต่างๆก็ได้จัดสร้างสุเหร่าขึ้นมาหลังแรก อาศัยที่ของ ตระกูลหนึ่งนะครับผมก็ ตระกูลหนึ่งแล้วก็สร้างมัสยิดเป็น ไม้ไผ่ ผสมไม้เนื้อแข็ง เป็น หลังคาด้วยมุงด้วยตองตึงนะครับก็มีสี่ตระกูล ก็ แล้วก็กุโบก็อยู่ข้างๆมัสยิดนั้นนะครับคือมัสยิดหลังหลังล่างนี้ตั้งอยู่ที่ ทิศเหนือของสะพานท่าตอนนะครับอยู่นี้ติดกับ วัดท่าตอนเลยนะครับตอนหลังมาเมื่อมีคนอพยพมามากขึ้นนะครับก็ ก็ปี สองพันห้าร้อย สิบเจ็ด คนอพยพมามากขึ้นในในในตำบลท่าตอน ก็ได้มีพี่น้องทุกคนเสนอความคิดว่าเราน่าจะมีที่เป็นของตัวเองคือเป็นของมัสยิดท่าตอน ก็ได้จัดหาเงินจาก บริจาคจากเชียงใหม่มาซื้อที่ก่อน ซื้อที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดสร้างสุเหร่าเป็นสุเหร่าชั้นเดียว เป็นเอ่อเป็นปูนนะครับเป็นปูน แล้วก็ ก็พอดีกับมา อิหม่ามทวีไอ้นายทวีวงงาม ได้เรียนจบมาพอดีแล้วก็มาสร้างมัสยิดหลังนี้เป็นเริ่มเป็นมัสยิดหลังหลังที่สองของมัสยิดของคนชาวท่าตอน นะครับ สร้างเสร็จประมาณ สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วก็จดทะเบียนนะครับเป็นทะเบียน ทะเบียนกับจังหวัดนะครับก็ขึ้นเป็นทะเบียนนี้ก็มีทะเบียน ที่ถูกต้องแน่นอนตามพรบ ศาสนาอิสลาม นะครับก็นายทวีวงงามนี่ก็ได้จบมาจากคลองสิบเก้า ก็ได้มาทุกคนก็เห็นว่านายทวีวงงามเป็นคนที่ก่อตั้งในการสร้างมัสยิดครั้งนี้ ริเริ่ม ก็ตั้งให้ท่านเป็นอิหม่ามแต่ท่านก็เป็นคนที่ไปจดทะเบียน ทะเบียนมัสยิด ที่จังหวัดนะครับ ท่านเป็นคนแรก อยู่มาท่านคง คงขอลาออกจากอิหม่าม แล้วก็ท่านที่สองคืออิหม่าม อิหม่ามฟูแต้จางนะครับ เป็นอิหม่าม คนที่สอง ก็บูรณะมัสยิดมาเรื่อยนะครับมาเรื่อยคนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมันมีพรบอยู่พรบหนึ่งของพรบ มาพรบสี่สิบเนี่ยครับพรบ บริหาร นะครับองค์กรอิสลามเนี่ยเกิดขึ้นมาคนที่ไม่มีใบเกิดไม่มีสัญชาติไทยเป็นอิหม่ามไม่ได้ แต่ว่าถ้าไปอ่านพรบจริงๆแล้ว มันเป็นอิหม่ามได้ นะครับ ก็ได้ได้แกก็มาเป็นอิหม่ามอยู่ประมาณ แกลาออกตอนตอนเป็นอิหม่ามนี่เก้าครั้งด้วยกันครั้งสุดท้ายแกมาติดพรบนี้ว่าเป็นอิหม่ามไม่ได้ท่านก็ลาออกท่านก็ลาออกก็ให้ นายสมหวังมาตะคุณ เป็นอิหม่ามต่อ อิหม่ามต่อเสร็จเรียบร้อย มาก็เริ่มที่จะทำ หลังคา หลังคาอเนกประสงค์ไว้ เวลามีงานอะไรต่างๆไม่ต้องกางเต็นท์ใช้หลังคานั้นเป็น ที่ใช้ใช้เป็นประโยชน์ก็ได้ รวบรวมเงินกัน การบริจาคจาก ชุมชนท่าตอนแล้วก็ ชุมชนแล้วก็ต่างต่างจังหวัดด้วยนะครับแล้วก็ได้เป็นหลังคาหลังเดิม ต่อมาอิหม่ามสมหวัง มาตระกูลได้เป็นอิหม่ามอยู่แล้วก็เกิดอาการป่วยขึ้นมาป่วยเรื้อรัง จนไม่สามารถปฏิบัติ อิหม่ามได้จึงลาออกก็มาขอร้องให้ผม มาเป็นอิหม่ามแทนผมเป็นอิหม่ามแทนแล้วก็ คิดว่าตอนนี้ไอ โรงเรียนสอนพระดุอินของเราเนี่ยมันทรุดโทรม แล้วก็ ที่ละหมาดผู้หญิงเนี่ยมันไปติดกับ ที่ละหมาดของผู้ชาย แต่ว่าถ้าเมืองจีนจริงๆแล้วเนี่ยผมไปสืบดูแล้วว่าทำไมเขาแยกทุเรากันแยกที่ละหมาด ก็เราก็มาปรึกษาหารือกันที่จะจัดสร้าง มัสยิดอ่าเป็นที่ละหมาดของแม่หญิงแล้วก็ โรงเรียนสอนพระดุอีนด้วยกันแล้วก็จะมาเลยก็ให้ ให้เยาวชนของท่าตอนเนี่ยที่เรียนจบด้านก่อสร้างมาเนี่ย ให้ไปดูแบบว่าเราต้องคัดเลือกที่ให้เป็นแบบของคนจีนเพราะนี่เป็นถิ่นถิ่นที่อยู่ที่คนจีนอพยพมา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ตอนนี้มันก็ สองร้อยหกสิบห้า แล้ว ตอนนั้นสร้างประมาณสองร้อยไอ้ปี สองสี่ห้าแปดหรือห้าเก้าอะไรเงี้ยผมจำไม่ได้นะครับ คือก็ให้ ไปออกแบบมาเขาก็เอาแบบมาให้ผมดู ถ้าคุณออกเป็นเก๋งจีนมา เป็นอัตลักษณ์ของคนจีนที่เคยว่าครั้งหนึ่งได้มาอยู่ท่าตอนลูกหลานเราที่เกิดขึ้นมาเขาจะได้รู้ว่ารกรากเขาอยู่ที่ท่าตอนนะครับก็ไปออกแบบมาก็มาประชุมกันก็ตกลงที่จะออกแบบเป็นเก๋งจีนก็ ที่ได้เห็นทุกวันนี้ก็เป็นเก๋งจีนก็ด้วยด้วยความอนุเคราะห์ได้รับบริจาคจาก กรุงเทพ เชียงใหม่เชียงรายพม่า แล้วก็ ไต้หวันเมืองจีนนะครับจึงสร้าง สำเร็จภายในปีเดียวนะครับแล้วก็ได้จัดการเปิด เปิดที่ละหมาดผู้หญิงโดย ท่านประธานกรรมการจังหวัดอาจารย์คุณกวิน คุณพระยีกวินทรวงศ์เลือเกียรตินะครับได้มาเป็นประธานเปิดให้ ทุกคนมาวันนั้นมาร่วมงานเปิดที่มัสยิดท่าตอนปัจจุบันนี้มัสยิดท่าตอนเนี่ยมีสัปบุรุษทั้งหมดประมาณ ร้อย ร้อยสี่สิบสี่สิบสามคนนะครับประมาณสี่สิบสองครอบครัว ก็มีมีสัปบุรุษแฝงคือมาจากพม่าที่มีใบอีก ประมาณสักยี่สิบกว่าคนนะครับที่มารวมตัวอยู่ที่มัสยิดท่าตอนตอนนี้มัสยิดท่าตอนก็จะเป็นหลากหลายมีทั้งมาลายูแล้วก็จีนแล้วก็พม่านะครับ แล้วก็คนมาลายูทางใต้มาอยู่เป็น พี่น้องมุสลิมทาง ทาง ทางมัสยิดท่าตอนนี่นะครับมีการเริ่มการเรียนการสอนฟาดูอิน ครับก็มีครูสามคนเป็นอุสอนนำละหมาดหนึ่งคนแล้วก็ครูที่จบมาโรงเรียนตักตักตวาสองคนที่มาช่วยกันสอนเด็กเด็กที่เรียนสอนก็ประมาณ ยี่สิบกว่าคนของเยาวชนเรา เราก็พยายามที่จะพัฒนาคน ให้มันดีขึ้นให้มันให้เขารู้จักการทำอิบาดะห์คือการละหมาดนี่ที่สำคัญที่สุดคือการละหมาด ต้องให้เขารู้ว่าอิสลามมันเป็นไงเพราะในหมู่บ้านของ ท่าตอนเนี่ยมันอยู่รวมกัน หลากหลายมันมีทั้งชาวพุทธชาวคริสต์ แล้ว ชาวพุทธชาวคริสต์นะครับก็อยู่รวมกันมา ทำไมเขาไม่ทะเลาะกัน ผมสืบมาแล้วคนจีนเนี่ยมาจากอพยพมาจากเมืองจีนเนี่ยไม่ได้เอาครอบครัวมาด้วย ก็มาได้ มุอัลลัฟแถวท่าตอนมาเป็นสมาชิกของมัสยิดท่าตอนนะครับ ก็มันก็ญาติกันทั้งหมดนะในท่าตอนเนี่ยดูดูกันแล้วว่าทุก บ้านทุกอะไรเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยลูกสาวมาเป็นมุสลิม พ่อก็ยังนับถือพุทธอยู่นะครับ ก็อยู่ด้วยกันมาด้วยความ อารีรอบกันคือไม่มีการทะเลาะอะไรทั้งสิ้น ใคร อิสลามทำบุญใครตายใครเป็นชาวพุทธก็มาเยี่ยมเยียน พอชาวพุทธตายเราก็ไปเยี่ยมเยียนนะครับไปเยี่ยมเยียนกันไปช่วยเหลือกันก็เป็นแบบนี้ตลอด อย่าง มัสยิดท่าตอนนี้ก็จะมีงานใหญ่ๆอยู่ ก็คืองานคือ การออกอีดอีดินอีดินฟิตและอีดินอัฎฮา และการกล้า การฆ่าทำกุรบันนะครับทุกปีจะทำกุรบันประมาณห้าตัวที่ท่าตอนเนี่ยมันเป็นแหล่งท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวก็คือหมายความว่า แหล่งท่องเที่ยวเป็นท่องเที่ยวการ ทางเรือ นะครับทางเรือแล้วก็ทางบก ตอนนี้มันยิ่งเจริญขึ้น ทางเรือมันก็น้อยลงสมัยก่อนนี่คนมาท่าตอนก็จะลงเรือกันไปไปล่องแม่น้ำไป ไปชมวิวทิวทัศน์แล้วก็ชม บ่อน้ำพุ นะครับบ่อน้ำพุแถวเชียงรายบ้านรวมมิตรนะครับ ที่เชียงรายแล้วก็ขึ้นเชียงรายนะครับ ส่วนทางบกนี่ก็มี มีสวนเดี๋ยวนี้ตอนนี้ปัจจุบันนี้มันมีสวนร้อยใจรัก แล้วก็ ร้อยใจรักมีสวนมีที่ท่องเที่ยวตลอดไปเลยถึง ถึงเชียงรายเหมือนกัน
แห่งหนึ่งเรื่องราวนะครับของพี่น้องมุสลิมชายแดนนะครับเหนือสุดในจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับเนาะ
ใช่ครับครับ
สุดเขตจังหวัดเชียงใหม่ก่อนที่ท่าตอนนะครับพอจาก
ครับ ครับครับ
พื้นที่เชียงใหม่ปุ๊บเราก็สามารถที่จะออกไปทางเชียงรายได้นะครับเนาะ
ครับไม่จันเนาะครับ
ก็ท่าตอนเป็นแห่งพื้นที่หนึ่งนะครับที่มีความงดงามนะครับมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับช่วงนี้นะครับ ฮาลาลล้านนานะครับซึ่งมันเมินก็ได้มาเตี้ยนะครับเนาะวันนี้ปาไปกินอาหารจีนยูนานดั้งเดิมนะครับที่
โอ้
ร้านอารีเป็ดย่างนะครับเป็นร้านอาหารที่
อาดีเป็ดย่าง
เอ่อ น่าจะเป็น คนจีนนะครับเข้ามาทำเองนะครับเปิดร้านอาหารเองครับซึ่ง
น่าสนใจน่าสนใจ
ยังเป็นเนี่ยอย่างห้องนะครับเราลองมาชมบรรยากาศร้านสั้นๆนะครับผม
ครับ
เชิญรับชมครับ
Ha, ha,
วันนี้ปาพี่น้องนะครับมาที่ร้านอาลีเป็ดย่างนะครับ ร้านอาหารฮาลาลอาหารจีนยูนานแท้นะครับ เจ้าตำรับนะครับ ถ้าพูดถึงในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับร้านอาหารจีนมุสลิมจีนยูนานนะครับก็ถือว่าหากินได้ยากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะปรับสูตรที่ถูกปากกับคนบ้านเรานะครับ อยากจะกินอาหารจีนยูนานนะครับก็วันนี้ก็ลูกๆก็จัดที่ไปกินที่ร้านอารีเป็ดย่างนะครับ เป็นร้านหนึ่งของเมืองเชียงใหม่นะครับที่ มีดีในเรื่องของอาหารจีนยูนานนะครับแบบ original ของแท้จากแดนมังกรนะครับก็สั่งผัดเต้าหู้รสร้อนแรงนะครับด้วยกับพริกมาล่าซุปผักกาดขาวลูกชิ้นเนื้อนะครับชามนี้ได้รสชาติหอมของผักกาดเพราะต้มจืดของพี่น้องชาว จีนมานิยมปรุงรสด้วยซอส นะครับหรือผงปรุงรสทำให้เสียรสชาติความหวานของผักเป็ดย่างเป็นอาหาร signature ของร้านนะครับสั่งยำไข่เยี่ยวม้าแน่นอนครับรสชาติต้องแตกต่างจากที่อื่นนะครับมีน้ำยำสูตรเฉพาะของร้านเนื้อมาล่ารสร้อนแรงนะครับเจริญอาหารยิ่งนักนะครับ ผัดมันอรูมันฝรั่งสไตล์ยูนานมันต้มจนเปื่อยนะครับผัดเครื่องปรุงเฉพาะของร้านรสชาติหอมมันเร้าใจยิ่งนัก ยิ่งมีอีกหลายเมนูนะครับที่ท้าทายนักชิมโดยเฉพาะผู้ที่หลงไหลอาหารจีนยูนานนะครับมาที่นี่บ่ผิดหวังครับสั่งอะยังบ่ถูกก็บอกเจ้าของร้านแนะนำนะครับเมนูน่าชิมมากมายมีให้เลือกกินเยอะแยะไปหมดนะครับหากอยากจะกินอาหารจีนมุสลิมยูนานขนาดแท้นะครับแนะนำร้านนี้เลยครับอารีเป็ดย่างนะครับพิกัดก็อยู่ที่ถนนศรีจันดรซอยหนึ่งนะครับตำบลช้างคานอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับเข้าซอยหลังโรงพยาบาลเซ็นทรัลไปนิดหนึ่งประมาณยี่สิบเมตรนะครับด้านขวามือท่านก็จะพบกับ ร้านอารีเป็ดย่างนะครับโทรศัพท์ติดต่อก็ศูนย์ หก สี่ หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้า อารีเป็ดย่างนะครับก็ท่านใดนะครับจะอยากกินอาหารจีน เชิญครับ รายงานจากเพจข่าวมุสลิมเชียงใหม่ อาหารจีนยูนานนะครับเป็นอาหารที่เลื่องลือ
ครับ
เรื่องชื่อมานานนะครับจริงๆมันจะมีอาหารแค่นี้นะครับ
ครับครับ
อาหารที่ร้านอารีเป็ดย่างอาหาร จีนยูนานนะครับอาหาร original อาหารดั้งเดิมนะครับ
ครับ
มีฮือจิมมากมายนะครับมีฮือท่านได้สัมผัสกับรสชาติของอาหารจีนยูนานแท้ๆนะครับเนาะ
อร่อยอร่อยครับผมเคยกินครับผมเคยกินครับ
ก็ อร่อยนะครับเนาะ ครับก็ถือว่า เป็นร้านหนึ่งนะครับที่แนะนำคือไปจิมนะครับผม
ใช่ ครับ
ครับพี่น้องครับเรื่องราวที่เราได้อู้คุยกันนะครับบอกว่าจะเป็นเรื่องของการวิจัยชุมชนแน่เลยเนาะ
ครับครับ
การที่มีข้อมูลชุมชนนะครับก็เป็นหนึ่งใน ในในอำนาจต่อรองของชุมชนนะครับซึ่งถ้าเขามีข้อมูลชุมชนที่แน่นหนานะครับใครจะมาเจาะใครจะมา ทำอะไรอย่างก็เกี่ยวกับชุมชนของเขานะครับ
ครับ
มันค่อนข้างจะเข้าได้ยากเนื่องจากเขามีข้อมูลได้เลยเนาะ
ครับครับใช่
ในในส่วนแผนผังชุมชนเนี่ยเลยไปไหนครับ
ไปบางชุมชนก็คือการเดินเยี่ยมชุมชนเดินเยี่ยมเข้าถึงเข้าหาเนาะ
ครับ ครับผม
ดูใน เรื่องราวต่างๆของชุมชนเนาะเพิ่มความเป็นพี่เป็นน้องเพิ่มความเชื่อมสัมพันธ์เพิ่มอะไรอย่างต่างๆแล้วรวมไปถึงในเรื่องของผังเครือญาติอย่างเนี้ยครับผมว่าผู้ประกอบการก็ดีเนาะแล้วก็ประวัติศาสตร์ชุมชนก็ดีแหล่งต่างๆของชุมชนก็ดีมันเดินได้ทุกอย่างหมดเลยครับผมนะ
ครับ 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 มันก็อย่างหนึ่งมันก็จะลดความเหลื่อมล้ำมันก็จะเกิดการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ
ครับ เออโอ้เยี่ยมเลยครับใช่ใช่
สมกับ ความเป็นพี่น้องความเป็นอิควานในอิสลามนะครับเนาะแท้จริงอิสลามเราเป็นเรือนร่างเดียวกันส่วนหนึ่งส่วนใดเจ็บส่วนอื่นก็พลอยเป็นไข้บ่สบายไปตัว
ครับ ความใช่ใช่ ใช่ อืมเอื้ออาทรต่อกันเนาะแบ่งปันกันเนาะครับผมอืม
มันจะเอื้ออาทร ครับผม อันนี้ครับเป็นสิ่งที่ที่ที่เราอยากจะเห็นนะครับคือเกิดขึ้นในสังคม
ครับผม
บ้านเรานะครับโดยเฉพาะชุมชนมุสลิมเราเนี่ยครับเราขาดเรื่องประวัติศาสตร์เราขาดเรื่องข้อมูลต่างๆนะครับเราขาดหลายสิ่งหลายอย่างนะครับวันนี้เรา
ครับ สมมุติว่าถ้าเกิดมีปัญหาว่าก็บอกว่าคนที่จะเป็นญาติฉันคนที่เขาเป็นญาติน้องฉันคนนั้นคนนี้ปัญหาที่มันจะเกิดมันจะรุนแรงก็จะต้องบรรเทาทุเลาลงไปครับพี่โต
ครับ ครับ ถ้าหากว่าเรามีข้อมูลวิจัยในเรื่องต้อง
ครับครับครับ
อย่างน้อยๆนะครับปัญหาอุปสรรคในชุมชนเนี่ยเราก็
ครับ อืม
จะช่วยกันค้นพบนะครับวันนี้เราไปเจอพี่น้องเราหลายๆครอบครัวนะครับประสบความยากจนประสบความแร้นแค้นนะครับเนาะเราก็สามารถจะใช้แผนที่เดินดินนะครับไปสำรวจได้
ครับ อืม ครับ ใช่ใช่ ครับทางชุมชนของเขาครับผมเขาก็มีการจัดการนะในการหนุนเสริมช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้อยู่ครับผมแปลว่าเขาเริ่มตั้งแต่ตัวเขามีต้นทุนตั้งใดเมื่อบ่มีเครือญาติมีก็บ่มีเพราะฉะนั้นในส่วนของชุมชนสังคมองค์กรของเราในชุมชนก็ต้องรีบเร่งในการประสานงานในการขับเคลื่อนและช่วยเหลือครับผมครับ
ครับในส่วนนี้นะครับอิสลามเราได้สอนไว้เสมอเสมอนะครับตลอดมาว่าเอ่อบอกว่ามันมันมันต้องมีทางออกนะครับชีวิต
ครับ ครับอืม ใช่ใช่
ไอ้ที่มันมีทางออกก็คือไม่ใช่ชีวิตนะครับคือคนที่ตายไปแล้วนะครับคือมันมีทางออกแต่วันนี้นะครับทุกๆชีวิตนะครับมีทางออกหากว่าเราดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ
ครับผม ครับ อืม ครับ
สังคมก็จะอยู่เย็นเป็นสุขนะครับเนาะคนทุกข์ก็บ่เกิดความคิดว่าเขาถูกทอดทิ้งนะครับเนาะ
ครับ อืม
คนมีสตังค์ก็พยายามจะดูแล
ก็ ใช่
อุดหนุนนะครับเนาะสกาเทาใหญ่ใดจะคือเป็นประโยชน์ที่สุดใน
ครับ ใช่ อืม
ชุมชนเราเยอะที่สุดก่อนที่เราจะไปมองสังคมอื่นนะครับเนาะ
ครับผมครับ ใช่ วันนี้เราสร้างภาพจำลองขึ้นมาว่าในชุมชนเขาคือส่วนไหนที่จะเป็นองค์กรหลักเพราะฉะนั้นชุมชนเขาคืออะไรอย่างตัวมัสยิดคือองค์กรหลักใช่ว่าถ้าสังคมของมุสลิมของของเขาคืออะไรอย่างเนาะ
ครับ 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 แล้วที่ยังนะครับมัสยิดคือศูนย์กลางของชุมชน
ครับ ครับต้องสร้างความเข้มแข็ง
มัสยิดคณะกรรมการ เป็นตัวแทนของชุมชนที่จะต้องคอยดูแลสอดส่อง
ครับ ครับ
คือพี่น้องเรานะครับในทุกๆด้านนะครับไม่ใช่เฉพาะอิบาดัตอย่างเดียวนะครับเราอยู่ต้องดูเรื่องปากเรื่องท้องนะครับเนาะเรื่องปากเรื่องท้องของพี่น้องของเราในพื้นที่ว่าเขาอยู่เย็นเป็นสุขก็
ครับ <laughs> ใช่ ครับ กำลังทรัพย์ไม่พอดูอาช่วยกันครับผม
ครับผมใช่ครับเราจะดูอาช่วยกันถึงน้อยๆก็อ่าปัตตนิติเตียนกันนะครับมาว่ากันนะครับผม
นะ ไปเยี่ยมไปเยียนไปให้กำลังใจ อ่า
ครับเอาไปเยี่ยมไปเยียนด้วยกำลังกายใจซึ่งกันและกันนะครับสังคมเราก็จะเกิดความ
ครับเนาะเอาอีเนาะ <laughs> ใช่ครับ
สันติสุขนะครับเนาะเกิดความฮักเกิดความเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะครับ
ครับครับ ครับผมครับ
วันนี้ก็คงจะได้เวลาเพียงแค่นี้ก็น่าแล้วเนาะ
ใช่ครับผมครับ
ก็อย่างไรแล้วนะครับขอให้พี่น้อง
ครับ
ทุกท่านนะครับที่ชมรายการสลามล้านนาช่วงมองสังคมมุสลิมล้านนานะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงมีริสกีที่กว้างขวางนะครับ
ครับ
ขอให้พี่น้องนะครับ เป็นที่ฮักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการงานของพี่น้องนะครับเป็นที่รีดอพอพระทัยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นะครับวันนี้คงจะต้องขอลาพี่น้องไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
يا الله يا رحمن يا رحيم.